สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัว นี่ก็คือน้ำหมักเศษอาหารที่เราได้ตักไปใช้เป็นประจำ วันนี้ก็จะนำเอาน้ำซาวข้าวมาเทใส่ลงไป เพราะว่าในถังนะคะ ในถังเศษอาหารเนี่ยค่ะ ยังมีเศษอาหารที่อยู่ในถังอีก เราก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ผสมลงไปอีกค่ะ จะได้มีใช้อย่างต่อเนื่องนี่นะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ ทำแบบนี้ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนทำแล้วมีสูตรเคล็ดลับดีๆก็มานำมาแบ่งปันกันได้นะคะ วันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมวิธีทำเศษอาหารที่บ้านนี้ก็จะทำแบบนี้ค่ะ เวลาเรานำไปใช้นะคะ น้ำซาวข้าวต้องหุงข้าวทุกวัน เราก็นำมาเทใส่ในในถังหมักเศษอาหารเนี่ยค่ะ เพราะในถังหมักเศษอาหารยังมีเศษอาหารที่เราใช้ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ยังไม่หมดนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็นำน้ำซาวข้าวนะคะ มาเป็นส่วนผสมในการหมักใช้ไปอย่างต่อเนื่องนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เรามีน้ำหมักเศษอาหารไว้ใช้ดีมากๆ เดี๋ยวเราก็จะไปพาไปชมน้ำหมัก เดี๋ยวเรามาเปิดถังนี้นี่นะคะ ผลไม้ที่หมักไว้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไม้มาคนให้ชมนะคะ หมักทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวมาดูสีของน้ำหมักผลไม้นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ว่าจะเอาสับปะรดมาใส่ยังไม่ได้เอามาใส่เลยนะคะ ถ้าเอาสับปะรดมาใส่นี่ต้องเปลี่ยนถัง เพราะว่าถังนี้เต็มแล้วค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมสีของเขาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ ย่อยแบบนี้แล้วค่ะ อีกไม่นานก็คงนำไปใช้ได้ นี่ค่ะ สีของเขาน้ำหมักผลไม้ทำทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ จะได้มีตัวเลือก แล้วก็ถังนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ พักนี้เป็นน้ำหมักเจ้าปวกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะคนให้ชมค่ะ ไม่ได้ใช้มาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ สำหรับน้ำหมักเจ้าปวก นี่ค่ะ คุณผู้ชม สีสันเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ สำหรับเศษอาหารที่ช่วงนี้ไม่ได้หมักเพราะว่าทำไปสองถังแล้วค่ะ น้ำหมักเศษอาหาร เศษอาหารที่เหลือก็เอามาหมักใส่กับเศษใบไม้ที่กวาดมาจากหน้าบ้านนะคะ แล้วก็กิ่งไม้นะคะ เอามาใส่ลงไป นี่นะคะ เศษนี่ก็คือกาบมะพร้าวที่คั้นกะทิออกไปแล้ว แล้วก็มาเทใส่แบบนี้ค่ะ แล้วเวลาเราเอาขยะลงมาใส่นะคะ ขยะเปียกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหมักที่เรามีนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจาวปลวกมาผสมราดรดลงไปค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีน้ำหมักนะคะ ก็ใช้ มูลวัวนะคะ มาเทกบลงไปเลยค่ะ ก็จะได้มี ดินนะคะ ที่มีประโยชน์มากๆ เอาไปใส่พืชผัก เดี๋ยวจะพามาชมทางด้านที่เขา หมักไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ใบไม้หรือก็เศษอาหารที่สะสมมา เขาก็เริ่มย่อยแบบนี้ค่ะ เราก็เอาไปผสมดินปลูกพืชผักก็จะดีมากๆ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ มีกระเบื้องเก่าก็เอามา ล้อมเอาไว้แบบนี้ แล้วก็มี เศษอาหาร เศษใบไม้ แล้วก็มารวมใส่ แล้วก็เอามูลสัตว์นะคะ มาเทกบลงไป ก็คือขี้วัวนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขี้วัวเอามาเทกบลงไปก็จะดับกลิ่น นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ พอเวลาเขาย่อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เราก็นำไปใส่ต้นไม้จะดีมาก หรือเอาไปผสมดินปลูกนะคะ ประโยชน์มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สำหรับเศษอาหาร เศษอาหารเรา จะได้มีที่ทิ้งง่ายๆแบบนี้ค่ะ สำหรับบ้านนอกเรานะคะ จะมีที่ทิ้งง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ ทำเอาไว้แบบนี้ วันนี้ก็พามาชม ดินมาผสมใส่รองไว้แล้วค่ะ เตรียมที่จะปลูกผัก นี่นะคะ รองที่เอามาเรียงไว้ตรงนี้ ก็เป็นรองมะนาว ก่อนหน้านี้เคยปลูกมะนาวไว้เยอะมากหลังบ้าน ตอนที่ทำงานนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ก็เอามาทำประโยชน์ เดี๋ยวมาชมผักแปลงนี้นะคะ เริ่มงอกแล้วค่ะ นี่นะคะ งอกขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ คะน้าที่ทำการหว่านเมล็ดไป ขึ้นมาให้เห็นใบแบบนี้แล้วค่ะ ผักสวนครัว หน้านี้ก็ จะ เจอกับปัญหาเชื้อราบ้างนะคะ เพราะว่าฝนตกติดต่อกัน มะเขือก็เริ่มงามแบบนี้แล้วค่ะ อีกไม่นานก็คงมีลูกให้เก็บ พืชผักสวนครัวปลูกอย่างละไม่มาก เราก็จะได้มีผัก ไว้เก็บกินทุกชนิดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อผักเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ถ้าหากมีเพื่อนๆมีผักหลายอย่างก็สามารถเอามาปลูกได้หลายอย่างเหมือนกัน สำหรับใบกะเพรานี่นะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะนี่ค่ะ เก็บใบได้แล้วนะคะ โตไวมาก หลังจากที่ใช้ น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นมะเขือต้นนี้ค่ะ งามขึ้นมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชม พืชผักสวนครัวที่ใช้น้ำหมักที่ทำไว้วิธีขยายน้ำหมักก็ทำให้ชมไปเลยนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนที่ทำไว้นะคะ มีเคล็ดลับดีๆก็นำมาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ วิธีทำ วิธีทำน้ำหมักไว้ใช้นะคะ ก็ง่ายมากสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงมือทำน้ำหมัก เศษอาหาร วิธีทำมีถังหนึ่งใบนะคะ เราก็เอา ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจาวปลวก หรือว่าน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย เพื่อนๆก็ใช้น้ำตาลทรายแดงเทลงไปในถังหนึ่งกิโล แล้วก็ นำเอายาคูหนึ่งขวดเทลงไป แล้วก็ใส่เศษอาหารลงไปทุกวันนะคะ จนกว่าจะเต็มถัง นะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ เทใส่ลงไปด้วยนะคะ พอเวลาเราเอาเศษอาหารเทใส่ลงไป เราก็ใช้น้ำซาวข้าวเทตามลงไปเลยนะคะ เราก็จะได้มีน้ำหมักเศษอาหารดีๆ ไว้รดผัก ผักสวนครัวก็จะได้ เนี่ยค่ะ มีลูกมี พืชผักให้เราได้เก็บกินแบบปลอดสาร สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ